จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเบนต้องหวนกลับมาเจอกับศัตรูในอดีต สมัยยังอยู่ในภาคคลาสสิกอย่างดร.อนิโมแถมเรื่องราวยังย้อนกลับไปในตอนที่เบนต้องไปขอความช่วยเหลือจากแอดมัสผู้สร้าง Omnitrix เมื่อ 5 ปีที่แล้วอีก จนได้มารู้ความลับสำคัญบางอย่างเข้า ในขณะที่เจ้า Khyber ก็ยังตามล่าเบนไม่ลดละ และเข้าถึงข้อมูลความลับของเบนแล้วอีกด้วย โอ้ยงานนี้เรียกว่ามีศึกทุกทิศทางเลย แล้วเบนจะจัดการกับเรื่องยุ่งเหยิงนี้ได้ยังไง ไปพบกับสรุป Ben 10 Omniverse EP ที่ 5 และ 6 ครับ
When lives are on the line,
It's hero time.
และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าชอบให้เราเล่าเรื่อง Ben 10 Omniverse อย่างนี้แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นค่าผ่านทางให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย เรื่องราวเริ่มต้นบนยอดตึก เราจะเห็นเจ้า Khyber เจ้าเดิมกับหมาของเขาเนี่ยเฝ้ามองเบนทุกฝีก้าวก่อนจะสั่งให้หมาแปลงร่างเป็นหนอนยักษ์จากพลังของเนเมทริกซ์แล้วเข้าไปจู่โจมเบนทันที ซึ่งฝั่งของเบนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลยเนี่ยก็ไปสั่งเบอร์เกอร์มากินแบบสบายใจเฉิบ ในที่สุดก็มีเวลาว่างกับเขาสักทีนะ พอว่าจบปุ๊บแผ่นดินก็สะเทือนทันที และเห็นเป็นหนอนยักษ์สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่เบนเกลียดสุดๆ สุดท้ายเบนก็เลยต้องวางมันทอดแซบกับเบอร์เกอร์ของโปรดทิ้งไว้ และแปลงเป็นไดมอนด์เฮดไปจัดการให้จบๆ การต่อสู้กับเจ้านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เพราะมันชอบเล่นซ่อนแอบอยู่ได้ จะมีประโยชน์อะไร ถ้ามีพลังโจมตีรุนแรง แต่ตีมันไม่โดนเลยสักครั้งใช่ไหมล่ะ แต่สุดท้ายแล้วไดมอนด์เฮดก็เอาชนะมันมาได้ด้วยการล็อกมันอยู่กับที่ แต่มันก็หนีไปได้อยู่ดี เบนเดินมาบนรถของรูคพลางบ่นไปเรื่อยๆ เพราะไม่มีใครดูของให้เขาเลย รูคเองก็ไม่ช่วย แต่ทำไงได้ล่ะ ก็คุณเบนไม่ได้พูดอะไรเลยนี่ครับ แค่พูดว่ารูคช่วยด้วยอะไรก็ได้ ผมก็เข้าไปช่วยแล้ว แต่ช่างเถอะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันเนี่ย เบลวูดมีสัตว์ประหลาดบุกบ่อยกว่าโตเกียวอีกเลยเนี่ย แบบเนี้ยมันไม่ปกติแล้ว ใครกันมันจะบ้าส่งสัตว์ประหลาดมาล่าฉันทุกวันเนี่ย เรียกว่าเบนบ่นแบบยับยับแต่ถ้าว่าจังหวะที่พูดเรื่องสัตว์กลายพันธุ์ขึ้นมาเนี่ย อยู่ๆเบนก็ฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ เฮ้ย มันมีอยู่คนหนึ่งนี่หว่าที่บ้าเรื่องสัตว์กลายพันธุ์ ฉันรู้จักอยู่คนหนึ่งนะ เขามีชื่อว่าด็อกเตอร์อนิโมเป็นคู่ปรับฉันตั้งแต่สมัยยังเด็กเลยอะซึ่งลูกเองก็ไม่รู้จักหรอก แต่เขารู้คนที่มีชื่อนี้ด็อกเตอร์อนิโมอะไรเนี่ย เขาถูกขังอยู่ที่เรือนจำบกใหญ่ของช่างประปา ซึ่งเบนก็เชื่อว่าต้องเป็นคนเดียวกันแน่นอน ใครมันจะมีชื่อด็อกเตอร์อนิโมอีกบนโลกนี้ล่ะ ทั้งคู่ก็เลยตรงไปที่นั่นทันที ซึ่งระหว่างทางที่อยู่ที่ฐานช่างประปาเนี่ย เบนมันก็จะโมให้รูคฟังถึงตอนเขาอายุ 10 ขวบ ที่ต้องปะทะกับดร.อนิโมบ่อยมากๆ เราจะเห็นภาพเบนตอนเด็กน้อย ภาคคลาสสิกกำราบดร.สติเฟื่องหลายต่อหลายครั้งที่จริง ซึ่งหมอนั่นมันก็จะพูดทำนองเดียวกันแหละว่าฝากไว้ก่อนนะ ไอ้เจ้าจอมจุนจานเบนเทนิสันอารมณ์แบบตัวร้ายโบราณโบราณถ้ามารุกขนลุกเลยว่ายังมีคนพูดอะไรทำนองนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย แต่ว่าพอมาถึงห้องคุมขังปุ๊บเนี่ยกลับพบว่าดร.อนิโมนั้นไม่อยู่ห้องซะแล้วทำให้เปอร์เซ็นต์ในการบอกว่าเจ้านี่คือตัวการที่ส่งสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์มาล่าเบนทุกวันทุกวันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งสูงปลิดถึงสุดเพดาน ก็ตอนที่เบนสังเกตว่าไอ้พวกมดเหล่านี้ที่เป็นมิตรกับด็อกเตอร์เนี่ยมันกำลังเดินไปทำอะไรหลังชักโครกจนกระทั่งเบนขยับมันออกมาโป๊ะเชะเลยครับ เจ้านี่มันแหกคุกช่างประปาไปแล้วเรียบร้อย ไม่ผิดแน่ ไอ้หมอนี่แหละ คือตัวการที่ส่งตัวประหลาดมาป่วนฉันทุกวันน่ะว่าแต่คุกช่างประปามันหลวมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ซึ่งโครงข่ายในท่อระบายน้ำนั้นมันสามารถทำให้ดร.อนิโมไปยังที่ไหนก็ได้ทั่วเมืองเบลวูดแต่นั่นน่ะไม่ใช่ประเด็นหรอก เพราะเราจะตามมดเหล่านี้ไปจนกระทั่งได้มาเจอกับมดยักษ์พ่นไฟได้ มันต้องอย่างนี้สิ แบบนี้แหละดร.อนิโมเวอร์ชันคลาสสิกที่ฉันรู้จักมาแหละ เบนก็เลยจะแปลงร่างเป็นสแวมไฟมาสู้ แต่กลับได้เป็นเอ็กโคเอ็กโคมาซะงั้น ซึ่งรูกเองก็ใช้โปรโตทูเข้ามาช่วยด้วยอีกแรงสุดท้ายการต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างดุเดือด แต่ฝั่งของเบนกับรูคจะเสียเปรียบเล็กน้อย ทว่าอยู่ๆ พวกมดก็หยุดสู้และเดินแบกของกันต่อ มุ่งหน้าไปยังที่ที่หนึ่ง เบนก็เลยบอกให้เราตามไปกัน เพราะนั่นน่าจะเป็นคำสั่งจากดร.แอนิโมอย่างแน่นอน ซึ่งทั้งคู่ก็กระโดดมาขี่หลังมดยักษ์และนั่งไปถึงจุดหมายแบบชิวๆ โดยที่ระหว่างทางรูคก็จะพูดเรื่องความรู้เกี่ยวกับมดที่เขาศึกษามาให้กับเบนฟัง หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจก็คือ มดนั้นจะเป็นสัตว์ที่มีแนวโน้มจะครองโลกในอนาคต ซึ่งดร.แอนิโมน่าจะรู้เรื่องนี้ดี ก็เลยควบคุมพวกมันมาเป็นทาสนั่นเองจนกระทั่งทั้งคู่เดินทางมาถึงรังมดยักษ์ที่ยักษ์จริงๆ เบนกับรูคเลยกระโดดลงมาก่อน และซุ่มดูว่ามีเหตุอะไรต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่า โดยรูคจะหยิบฉี่มดแถวนั้นมาทาหน้าเบนและก็ทาตัวเองด้วย ซึ่งฟีโรโมนของมดจะช่วยให้เราสามารถพลางตัวเป็นพวกเดียวกันกับมดได้ ไม่อยู่ในสถานะเป็นผู้บุกรุกอีกต่อไป มันก็ดีแหละนะ แต่ขอให้ได้ผลเถอะ ไม่งั้นฉันเอานายตายแน่รุกซึ่งข้อสันนิษฐานของรูคนั้นสุดท้ายแล้วมันได้ผลจริงๆครับ เพราะว่าพวกมดที่ตามมาดมกลิ่นเนี่ยปล่อยผ่านพวกเขาอย่างง่ายดายเพราะว่าไม่มองพวกเขาเป็นผู้บุกรุกอีกต่อไป แบบเนี้ยปลื้มเลยละสิ เบนพูดประชดคู่หูทั้งที่รูคไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ ไม่นานจากนั้นทั้งคู่ก็พลางตัวและเข้ามาเจอกับดร.แอนิโมที่อยู่ที่นี่จริงๆด้วย ระหว่างที่มันกำลังชมเหล่ามด เบนก็ปรากฏตัวขึ้นทำเอาดร.สตีเฟืองเนี่ยตกใจมากๆดีแกอีกแล้วเหรอเบนเทนิสัน สนุกมากไหมกับการส่งสัตว์กลายพันธุ์มาล่าฉันน่ะเบนท้าทายดร.แอนิโมซึ่งด็อกเตอร์พอได้ยินแบบนั้นก็งงเข้าไปใหญ่นี่สัตว์อะไรของแกฉันไม่รู้เรื่องบอกตามตรงฉันยังไม่มีแผนจะเก็บแกด้วยซ้ำแต่ไหนๆก็มาแล้วจะสนองให้ก็แล้วกันโดยเจ้านี่มันมีแผนจะเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นโลกแห่งมดยักษ์โดยที่เจ้าตัวกลายเป็นราชาที่ปกครองเหล่ามดอีกทีหนึ่งนั่นแหละซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายอะไรเจ้าดร.แอนิโมมันก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะแล้วมันก็ยังพล่ามถึงความรู้เกี่ยวกับมดให้เบนฟังซึ่งเบนก็รู้อยู่ก่อนแล้วเพราะว่ามีคนเล่าให้ฟังตลอดการเดินทางมาที่นี่นะครับทว่าข้างนอกนั้นเราจะเห็นรอยเท้าที่เบนทิ้งไว้ตอนซุ่มดูดร.แอนิโมอยู่โดยที่เจ้า Khyber และหมาของมันก็ตามมาถึงที่นี่แล้วด้วยและให้หมาดมกลิ่นก่อนจะเตรียมออกล่าเบนอีกครั้งระหว่างที่เบนปะทะคารมกับด็อกเตอร์อยู่เนี่ยลูคจะเหลือบไปเห็นแกนปฏิกรณ์พลังงานที่ช่างประปาเจอมาในมิตินาวอยก็เลยจะตามไปเอาปล่อยให้เบนจัดการกับดร.แอนิโมไปก่อนขอสักทีนึงสแวมไฟ ออกมาเถอะนะแต่สุดท้ายแล้วก็ตามนั้นครับแรดโผล่มาเฉยเลยจำไว้เลยนะไอ้เจ้า Omnitrix อันใหม่ขออย่างได้อย่างตลอดเลยแรดผู้เกลี้ยกล่อมบ่นปุ๊บก็เข้าไปตะลุมบอลกับมดยักษ์ทันทีโดยที่ฝั่งของรุกก็จะขโมยแกนปฏิกรณ์มาได้แล้วเช่นกันเบนเปลี่ยนร่างอีกครั้งเป็นแคลชฮอปเปอร์และเข้าต่อสู้กับดร.อนิโมที่ตอนนี้ได้ใส่ชุดของแอนท์แมนแอนคิงมาสู้กับเบนแต่ด้วยจำนวนมดยักษ์ที่มากกว่ามากๆสู้ไปแบบนี้ไม่มีทางที่เราจะเอาชนะได้หมดแน่ลูกก็เลยปีนขึ้นไปบนจุดสูงๆเพื่อหาทางยับยั้งแผนการของดร.อนิโมซึ่งแผนก็คือเขาจะตั้งแกนปฏิกรณ์นี้ให้มันเป็นระเบิดซึ่งมันจะทำลายรังมดนี้จนราบรวมถึงพวกเราและบ้านเมืองใกล้เคียงด้วยนิดนึงแต่เบนนั้นไม่เห็นด้วยกับแผนนี้ไม่ควรมีผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับลูกหลงลูกก็เลยหาแผนใหม่โดยจะเปลี่ยนให้ระเบิดนี่เป็นคลื่นความถี่สูงที่ไม่เป็นมิตรกับมดเมื่อมดได้ยินตัวมันก็จะระเบิดนั่นเองฉันจะขอสาปแกเบนเทนิสันในข้อหาที่แกมาจุนจานกับฉันเรียกว่าดร.อนิโมนั้นพูดประโยคคลาสสิกที่เคยพูดอีกครั้งทำเอาเบนนี่กลั้นขำไม่อยู่เลยไงฉันบอกแล้วลูกหมอนี่มันพูดแบบนี้จริงๆแต่ถ้าว่าขำได้ไม่นานอยู่ๆเจ้าหมาของ Khyber ก็กระโดดลงมาที่นี่กลางวงเลยนี่นายมีหมากลายพันธุ์ด้วยเหรออนิโมซึ่งด็อกเตอร์เองก็ปฏิเสธนี่มันไม่ใช่ผลงานของฉันก่อนที่เจ้าหมานั่นจะกลายร่างเป็นบิวคิเลเตอร์เตรียมจู่โจมด็อกเตอร์สติเฟื่องนั้นมั่นใจมากว่าหมวกควบคุมสัตว์ของเขาเนี่ยจะคุมเจ้าสัตว์ยักษ์นี้ได้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ผลแถมยังโดนโจมตีอีกต่างหากซึ่งเบนเองก็ต้องรับมือกับสัตว์ยักษ์ที่ตึงมืออีกรอบแล้วแต่อย่างน้อยก็รู้ได้อย่างหนึ่งแน่ๆแล้วว่าดร.อนิโมนั้นไม่ใช่ตัวการหลักที่ส่งสัตว์พวกนี้มาล่าเขาเบนเองก็ใช้ความคิดอยู่หลายตลบว่าจะจัดการกับผู้บุกรุกยังไงดีจนกระทั่งเขานึกอะไรดีๆออกเฮ้ยผู้บุกรุกไงเจ้าสัตว์ยักษ์นี่เป็นผู้บุกรุกแต่ทำไมมดมันถึงไม่ทำร้ายมันน่ะนั่นก็เพราะดร.อนิโมเป็นผู้ออกคำสั่งยังไงล่ะครับเบนก็เลยรีบไปเอาเครื่องควบคุมที่มันสวมอยู่มาทำลายทิ้งซะและปล่อยให้ธรรมชาติได้ทำหน้าที่ของมันเองทันใดที่เบนทำลายหมวกควบคุมทิ้งปุ๊บมดยักษ์ทุกตัวก็กลายเป็นอิสระและเข้าจู่โจมสัตว์ยักษ์นั่นโดยไม่ได้นัดหมายเพราะมันเป็นผู้บุกรุกที่ตัวใหญ่ที่สุดนั่นเองทีเนี้ยก็เลยเปิดโอกาสให้รุกเข้าติดตั้งระเบิดคลื่นความถี่สูงและทำลายเหล่ามดจนเกลี้ยงสำเร็จแต่ถ้าว่าแม้มดจะไม่อยู่แล้วแต่เจ้าหมาของ Khyber นั้นมันไม่ได้แพ้คลื่นความถี่นี้และแปลงร่างรีบวิ่งหนีไปในที่สุดโดยที่รุกเองก็จะตามไปจับดร.อนิโมไม่ให้หนีไปไหนด้วยส่วนเบนเองก็ยังสงสัยไม่หายว่าใครกันนะที่เป็นคนส่งสัตว์นักล่ามาล่าเขาไม่เว้นวี่วันสักวันเขาต้องสืบหาความจริงให้ได้ก่อนที่เราจะได้เห็นเจ้า Khyber ที่แอบมองอยู่ห่างๆอีกครั้งบอกกับหมาของมันว่าทำได้ดีแล้วเพื่อนยากเจ้าเทนิสันมันดวงแข็งครั้งหน้าหวังว่าคงจะไม่มีไอ้บ้าโรคจิตที่ไหนมาแทรกระหว่างการต่อสู้ของเราอีกนะ Khyber กล่าว โดยระหว่างที่รูคกับเบนขับกลับเข้ามาในฐานช่างประปา รูคจะสังเกตเห็นว่าเบนนั้นซึมผิดปกติ นี่มันไม่ใช่อาการของนายเลยนะเพื่อน ปกติหลังสู้กับคนร้าย นายจะไม่ใช่แบบนี้นี่นะซึ่งเบนเองก็บอกตามตรงว่าเขารู้สึกไม่สบายใจเลย และก็คาใจมากๆ ที่ดร.อนิโมไม่ใช่คนร้ายตัวจริง แล้วไอ้คนที่ส่งตัวอะไรก็ตามมาฉะฉันตลอดเนี่ยมันเป็นใครกันนะ แถมสัตว์นักล่าของมันเนี่ยยังแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวใหม่ๆ ที่สามารถเอาชนะเอเลี่ยนของฉันได้ด้วยอ่ะเหมือนกับว่ามันเกิดมาเพื่อเขมือบฉันโดยเฉพาะยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งลูกเองก็ยอมรับเหมือนกันว่า แต่ก่อนคิดว่าเบนฟุ้งซ่านหลงตัวเองว่าสำคัญไปเอง แต่ตอนเนี้ยเริ่มจะเชื่อแล้วว่ามีใครสักคนหมายหัวเบนอยู่จริงๆ ใครสักคนที่อันตรายมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยเราก็ยับยั้งแผนการครองโลกของดร.อนิโมร่วมกันได้นะ และคงอีกนานแสนนานเลยแหละกว่าหมอนั่นจะได้ออกมาเห็นเดือนเห็นตะวันอีก โดยที่เรื่องก็จะให้เราเห็นว่าดร.อนิโมนั้นถูกจับกลับไปขังที่เดิมแล้ว ซึ่งวันๆมันก็ได้แต่นั่งเย็บตุ๊กตาสัตว์กลายพันธุ์เล่นๆ ไปอีกยาวๆเลยล่ะครับ หลังจากป่วนเบนเทนนิสันมาพอสมควรแล้ว ไอ้เจ้า Khyber มันก็ยังไม่หยุดแค่นั้นครับ เพราะล่าสุดเนี่ยยอดนักล่ากับหมาของเขานั้นได้ตามรอยเบนมายังร้านช่างประปาของปู่แม็กซ์แน่นอนมันคือฐานลับใต้ดินของเหล่าช่างประปานั่นแหละ โดยที่มันสแกนทุกอย่างไปจนเจอกับทางเข้ารังลับเข้าจนได้ และกำลังมุ่งหน้าไปที่เก็บข้อมูลที่จะเต็มไปด้วยข้อมูลเอเลี่ยนทั่วจักรวาล ข้อมูลช่างประปารวมไปถึงข้อมูลของตำนานเบนเทนที่ระบุจุดแข็งและจุดอ่อนของเจ้าตัวด้วย ถ้ามันได้ไปแล้วก็คงไม่น่าอภิรมย์สักเท่าไหร่แน่ๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเบนกับเอเลี่ยนเผ่ากาวานไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย และกำลังเล่นฝึกซ้อม ทดสอบอาวุธกันอยู่ และไม่ได้รู้ตัวเลยว่าภัยร้ายที่สุดกำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้แบบหายใจรดต้นคอ พวกเขาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ขอโน้ตไว้สักนิดนึงนะครับว่าไอ้เผ่ากาวันเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไร เพราะว่าภาคอังกฤษเนี่ยมันอ่านว่ากาวัน ซึ่งจริงๆมันก็อ่านว่ากาวันแหละ แต่ว่าพากย์ไทยอ่านว่ากาลแวน ตรงนี้ก็ยังไงขออิงจากภาคหลักเป็นสำคัญกันแล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไง หรือว่าฟังขัดหูใคร พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โดยหนึ่งในไฟล์สำคัญที่ Khyber มันต้องการจะไปเอาเนี่ยมันคือไฟล์ที่ย้อนกลับไปในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีที่แล้วในกาวานไพรม์ที่แอดมัสกับอาบิโดกำลังทดลองงานบางอย่างกันอยู่ แต่จู่ๆปูแม็กซ์อดีตช่างประปามือทองก็บุกมาที่นี่ โดยจะขอให้แอดมัสผู้สร้าง Omnitrix ช่วยซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เขาคิดค้นขึ้นมาให้หน่อย ตอนนี้เหมือน Omnitrix มันรวนๆทำงานไม่ปกติทำให้ตัวของเบนเนี่ยมันติดอยู่ในร่างเอเลี่ยนทีละตัวทีละตัวทุกสัปดาห์ โดยที่ไม่ได้กลับร่างเดิมเลยมันนานมากๆแล้ว ซึ่งแน่นอนเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดมากๆอย่างแอดมัสมีเรื่องสำคัญกว่านี้ต้องทำก็เลยยิง no สน no care ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ไว้อีกปี 2 ปีค่อยมาใหม่กันละกัน เรียกว่าไล่ไปอย่างไม่ใยดีเลยแหละครับ แต่สุดท้ายแล้วแอสมัสจอมเย่อหยิ่งเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือเบนเข้าจนได้ เพราะไม่งั้นเบนมันจะป่วนจนข้าวของที่นี่พังเสียหายนะครับ จนเบนสามารถกลับคืนร่างมนุษย์ได้สำเร็จ ปู่แม็กซ์พาเด็กๆมานั่งสงบสติอารมณ์นั่งเงียบๆในห้องแลบและเขาจะไปคุยกับแอดมัสต่อ โดยที่มอบหมายให้เกวนคอยดูแลเบนอย่าให้คลาดสายตาล่ะ ซึ่งเหตุการณ์มันก็ดูจะปกติไม่มีอะไรแปลกใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ เว้นแต่ว่าข้างนอกนั่นกลับมีเสียงตูมตาม เหมือนมีการต่อสู้อะไรเกิดขึ้น เบนมันก็เลยเนื้อเต้นและเริ่มจะอยู่ไม่สุขแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยเราจะเห็นก้อนบางอย่างตกลงมาในหนองน้ำบนกาวานไพรม์มันคือเจ้ากาวานิกเมคามอฟที่กลายพันธุ์อย่างหนัก ใครยังจำได้ มันก็คือไอตัวที่ปรากฏในตอนแรกของภาคนี้เนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่กลายพันธุ์เป็นมาแวร์สีแดงก็เท่านั้นเอง และ EP นี้ก็จะเล่าถึงต้นกำเนิดของมันนั่นแหละครับเจ้าเมคามอฟโผล่ขึ้นมาจากหนองน้ำสุดสยอง และบุกเข้ามายังกาวานไพรม์อย่างอุกอาจทำร้ายเจ้าหน้าที่ก่อความวุ่นวาย ยึดอาวุธนั่นนี่ และตรงเข้าไปยังหอคอยที่แอดมัสอยู่ทันที ดูเหมือนว่าเจ้านี่มีเรื่องราวโกรธเคืองอะไรกับแอสมัสมาแง่ๆเลย แต่ประเด็นคือที่พี่แกเล่นใหญ่ ยิงตูมตามอยู่ข้างนอกเนี่ยทำให้เบนตอนเด็กที่โคตรจะดื้อเกิดบ้าคลั่งขึ้นมา และจะผิดคำสั่งปู่แม็กซ์โดยที่เกวนก็เตือนแล้วว่าเรื่องนี้ถึงหูปู่แน่ แต่เบนก็ไม่ยอมฟัง อย่างน้อยไปครั้งนี้ก็เอาให้คุ้มกันละกัน แล้วแปลงร่างเป็นฟีดแบ็กมุ่งตรงไปยังที่เกิดเหตุทันทีฟีดแบ็กเข้าต่อกรกับเจ้าเมคามอฟจนเกิดการต่อสู้ขึ้น ซึ่งไม่ว่ายังไงเจ้านั่นก็ยืนกรานว่ามันต้องได้เจอกับแอดมัสให้ได้ เบนก็เลยต้องขัดขวางเอาไว้ เพราะคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ทั้งคู่เข้าต่อสู้กัน และเจ้าเมคามอฟก็พยายามดูดกลืนออมนิทริกซ์ไปด้วย แต่สุดท้ายแล้วฟีดแบ็กก็เอาชนะมันมาได้ และออมนิทริกซ์ก็หมดเวลาเปลี่ยนร่างกลับเป็นเบนเหมือนเดิม แต่ไม่นานจากนั้นเจ้านั่นก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ เบนก็เลยต้องแปลงร่างอีกครั้ง ทีนี้ขอเถอะนะไดมอนด์เฮดลูกพ่อออกมาที แต่ออมนิทริกซ์รุ่นเก่ากึกก็แปลงเป็นโฟอาร์มออกมาให้ซะอย่างนั้นเนี่ยนะครับการต่อสู้ยก 2 เริ่มต้นขึ้น เรียกว่าสู้กันสะบั้นหันแหลก บ้านเมืองได้รับความเสียหายอย่างหนัก จนทั้งคู่มาโผล่ที่หอคอยของแอดมัส และเจ้าเมคามอฟก็ได้เจอกับผู้ที่เปรียบเสมือนพ่อผู้สร้างอีกครั้ง โดยมันเรียกร้องให้แอดมัสอัปเกรดมันให้ทีตามที่สัญญากันเอาไว้ ซึ่งแอดมัสจะเริ่มพูดถึงการสร้างและอัปเกรดอะไรบางอย่างที่คนทั่วไปไม่มีทางเข้าใจอย่างแน่นอน และได้ขอเวลาให้เมคามอฟอดทนรอสักนิดนึงเถอะ เพราะตอนนี้การอัปเกรดที่ว่ายังทำไม่ได้ในตอนนี้ ไม่งั้นมันอาจจะส่งผลเสียหายต่อวงกว้าง แต่เมคามอฟไม่ยอมแล้ว มันจะไม่รอแล้ว และแสดงความเกลี้ยกล่อมออกมา ก่อนจะยึดเฮลิกซ์อุปกรณ์สร้างและอัปเกรดอะไรบางอย่างที่แอดมัสบอก แต่ว่ามันยังเป็นตัวไม่สมบูรณ์ไป พร้อมกับเอาตัวของอัลบิโดไปด้วย แล้วก็กระโดดบินออกไป หายวับไปกับกลีบเมฆซึ่งหลังจากนี้แอดมัสก็จะบอกว่าไม่ต้องตามหาเบาะแสให้เสียเวลาหรอกไอ้เจ้าหมอนั่นมันไม่ได้มุ่งหน้าไปไหนแต่มันไปกาวานบีอย่างแน่นอนซึ่งที่นั่นมันคือดวงจันทร์ของกาวานไพรม์หรือเปรียบง่ายๆมันก็คือดวงจันทร์ของโลกได้แหละครับก่อนที่ทั้ง3จะออกเดินทางมุ่งหน้าไปสู่ดวงจันทร์ดวงนั้นทันทีโดยที่ให้เกวนอยู่เฝ้าห้องแลบเอาไว้และพวกหนุ่มๆจะลุยอันตรายนี่กันเองแอสมัสเล่าต่อว่าที่กาวานบีนั้นเมื่อก่อนมันก็เป็นแค่ดวงจันทร์ดวงหนึ่งที่แห้งแล้งไร้ชั้นบรรยากาศไม่มีกลางวันกลางคืนและสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่เลยซึ่งพื้นผิวแบบนี้แหละเหมาะสมยิ่งนักต่อการทดลองอันยิ่งใหญ่ในการสร้างสิ่งมีชีวิตบางอย่างขึ้นมาตอนนั้นมันเป็นครั้งแรกที่แอดมัสเอาเฮลิกซ์ตัวแรกไปวางไว้และผลลัพธ์ของมันก็เกินกว่าที่แอดมัสจะจินตนาการเอาไว้มากเขาไม่เพียงทำให้กาวานบีกลายเป็นดวงดาวที่อยู่อาศัยได้เท่านั้นแต่ยังให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตจากกลชนิดหนึ่งขึ้นมาอีกด้วยก็เจ้าพวกกาวานิกเมคามอฟหรือเผ่าพันธุ์ของเอเลี่ยนที่เบนมีอย่างอัปเกรดนั่นเองหลังการถือกำเนิดใหม่ของเผ่าพันธุ์บนดวงจันทร์แอดมัสแม้จะเป็นผู้สร้างก็จริงแต่เขาไม่อาจเป็นเจ้าชีวิตของพวกมันได้ก็เลยปล่อยให้กาวานบีเติบโตไปในแนวทางของมันจนในที่สุดพวกกาวานิกเมคามอฟก็ก่อร่างสร้างอารยธรรมของตัวเองขึ้นมาภายในเวลาไม่กี่วันพวกนี้มันเป็นพวกรักสงบไม่ชอบสุงสิงและอยู่ในที่ของตัวเองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันมาจากเฮลิกซ์ที่แอดมัสสร้างมันได้ผลดีเกินคาดแต่ทว่าไม่มีอะไรที่ดีเลิศแบบ 100% เพราะขณะที่ทุกอย่างไปได้สวยแอสมัสก็จะปิดการทำงานของเฮลิกซ์ลงเพราะที่นี่ไม่จำเป็นต้องใช้มันอีกต่อไปแล้วแต่ในอีกมุมหนึ่งเฮลิกซ์กลับสร้างบางสิ่งที่เลวร้ายขึ้นมามันคือเจ้ามาแวร์เป็นเมคามอฟที่ไม่สมบูรณ์มีอาการบกพร่องในการเขียนรหัสชีวิตแต่กลับกันมันกลับมีพลังที่กล้าแกร่งเกินควบคุมมีพลังในการดูดซับและเลียนแบบเทคโนโลยีทุกชนิดแต่มีปัญหาในด้านการควบคุมอารมณ์มันเป็นเมคามอฟที่แตกต่างซึ่งแอดมัสสัญญากับมันหลายครั้งแล้วว่าจะช่วยให้เจ้านี่กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนกับเมคามอฟตัวอื่นๆแต่สภาวะของมาแวร์นั้นซับซ้อนเกินจะคาดเดารหัสพันธุกรรมของมันชวนให้สับสนมากๆและถ้าแอสมัสตัดสินใจช่วยเหลือด้วยเฮลิกซ์ที่ไม่สมบูรณ์แล้วเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็มันจะกลายเป็นระเบิดมหาปลัยลูกใหญ่ที่ฆ่าชีวิตคนกว่าครึ่งจักรวาลได้เลยแหละครับและนั่นก็เป็นเหตุผลที่แอดมัสยังไม่ตัดสินใจช่วยมาแวร์ให้สมบูรณ์ในตอนนี้เพราะมันเต็มไปด้วยความเสี่ยงนั่นเองแต่ยังไงตอนนี้ก็ไม่มีทางเลือกแล้วเพราะมาแวร์มันได้เฮลิกซ์ตัวใหม่ที่ไม่สมบูรณ์ไปแล้วถ้ามันเอาไปรวมเข้ากับอันเก่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้มีแต่ต้องเสี่ยงบุกเข้าไปในกาวานบีอย่างไม่มีทางเลือกแล้วแหละครับทั้ง3เดินทางมาถึงที่ดวงจันทร์กาวานบีและได้พบว่ามาแวร์มันได้ดูดกลืนเมคามอฟตัวอื่นๆไปแล้วหลายตัวจนกลายเป็นซากแบบนี้เลยซึ่งปู่แม็กซ์จะขอให้แอดมัสช่วยเหลือพวกเมคามอฟโดยอาศัยพลังงานจากยานของเขาโดยที่มีเกวนคอยสั่งงานยานอยู่ระยะไกลเพื่อช่วยแอดมัสอีกแรงแต่ประเด็นก็คือถ้าจะให้แอดมัสช่วยเมคามอฟที่ตายซากพวกนี้ล่ะก็พวกเบนก็จะต้องไปจัดการกับเจ้ามาแวร์กันเองแล้วล่ะแน่นอนเบนมันพร้อมลุยอยู่แล้วปู่แม็กซ์ก็เลยต้องไปหยิบปืนมาบวกด้วยโดยที่เบนจะมุ่งหน้าไปก่อนและไม่สนแผนอะไรที่ปู่กำลังบอกทั้งนั้นโถ ไอเด็กดื้อเอ้ยเบนแปลงร่างเป็นฮีทบลัสและเข้าโจมตีมาแวร์จนเกิดการต่อสู้กันขึ้นในขณะที่ปู่แม็กซ์ก็จะมาช่วยเบนอีกแรงด้วยก่อนที่ปู่จะรีบวิ่งไปหาอาบิโดว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอาบิโดอธิบายว่าตอนนี้เฮลิกซ์ชิ้นที่ 2 ที่ไม่สมบูรณ์นั้นเริ่มกระบวนการทำงานไปแล้วถ้าเราไม่เอาเฮลิกซ์ชิ้นแรกไปเชื่อมต่อกับชิ้นที่ 2 ไอ้เจ้าชิ้นใหม่ที่มีปัญหานี่มันจะทำรอบจนคุมไม่อยู่และก่อให้เกิดคลื่นโซนิกขนาดใหญ่ทำลายดวงจันทร์นี้ราบเป็นหน้ากลองแน่ซึ่งอาบิโดก็จัดการเชื่อมมันเข้าด้วยกันเรียบร้อยทีเนี้ยก็เหลือแค่ภาวนาให้ทุกอย่างสำเร็จและเชื่อมั่นในตัวแอสมัสแล้วแหละครับซึ่งขณะที่เบนกำลังสู้กับเจ้ามาแวร์เนี่ยมันที่เห็นว่าเฮลิกซ์กำลังทำงานเต็มที่ก็เลยยื่นมือไปจับแท่นเอาไว้จนตัวมันเริ่มดูดซับพลังของเฮลิกซ์เข้าไปแบบเต็มพิกัดและจากร่างสีเหลืองก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นร่างสีแดงและในที่สุดกระบวนการอัปเกรดก็เสร็จสิ้นมาแวร์ได้กลายร่างสมบูรณ์เรียบร้อยและเป็นเหมือนเมคามอฟตัวอื่นๆเพียงแต่ว่าเจ้านี่มันจะมีร่างกายเป็นสีแดงที่ทรงพลังกว่าสีเขียวก็เท่านั้นเองซึ่งร่างสีแดงเนี่ยเป็นร่างที่เบนฟัดกับมันในช่วงตอนแรกของภาค Omniverse นั่นเองแหละครับแต่ทว่าด้วยความที่มาแวร์นั้นน้อยเนื้อต่ำใจแอดมัสที่มองว่ามันเป็นความผิดพลาดแถมยังตั้งชื่อมันว่ามาแวร์เหมือนพวกไวรัสในคอมพิวเตอร์อีกทำให้ความแค้นในจิตใจเริ่มเข้าครอบงำและเปลี่ยนพลังที่กล้าแกร่งที่เหนือกว่าเมคามอฟตัวอื่นๆไปใช้ในทางที่ผิดซะอย่างนั้นคือเอาง่ายๆเก่งกว่าตัวอื่นก็จริงแต่สมองก็เพี้ยนกว่าเพื่อนด้วยเช่นกันทำให้มันกลายเป็นตัวร้ายอย่างสมบูรณ์แบบขนาดเบนเองก็ยังบอกเลยว่าไอ dialogue การพูดแบบนี้นี่มันตัวร้ายชัดๆเลยแฮะแถมเท่านั้นยังไม่พอไอ้เจ้ามาแวร์เนี่ยมันยังทะเยอทะยานที่จะแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยการจะขโมยพลังจากออมนิทริกซ์ที่ติดอยู่กับเบนมาเป็นของตัวเองด้วยเพราะนั่นมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของแอดมัสผู้เป็นพ่ออะไรที่เป็นของหมอนั่นข้าจะเอามาให้หมดแต่มีหรือที่เบนจะยอมอยากได้ก็ไปต่อคิวสิเว้ยก่อนจะแปลงร่างเป็นแคนนอนโบเข้าต่อสู้กับมาแวร์ร่างสมบูรณ์แต่ทว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการต่อสู้ของเจ้ามาแวร์ที่อ่อนประสบการณ์ก็พ่ายแพ้ให้กับเด็กน้อยอย่างเบนไปแบบราบคาบและถูกเบนในร่างไดมอนด์เฮดแช่แข็งเอาไว้ในเพชรสิ้นฤทธิ์ลงอย่างง่ายดายเหลือแค่ราคาคุยเพียงเท่านั้นหลังจากจบภารกิจที่บานปลายใหญ่โตเนี่ยปู่กับหลานก็ขอบคุณแอดมัสที่ช่วยให้เบนกลับมาเป็นคนปกติได้และเตรียมตัวจะกลับโลกส่วนแอดมัสก็ขอบคุณเบนที่จับเจ้ามาแวร์ให้และไม่ทำลายบ้านเมืองในกาวานไพรม์ไปมากกว่านี้นะก่อนที่ทั้ง3จะออกยานไปโดยที่เบนก็ขิงว่าเขาได้ช่วยดาวเอาไว้ทั้ง2ดวงเลยนะส่วนเกวนก็ขิงว่าเป็นลูกมือให้แอดมัสช่วยพวกเมคามอฟที่แข็งเป็นซากอยู่เหมือนกันนั่นแหละแต่ช่างเถอะไม่ว่ายังไงก็ตามเบนกับเกวนตอนเด็กก็มีส่วนทั้งคู่ในการช่วยเหลือผู้คนเอาไว้มากมายนั่นแหละนะครับก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ปัจจุบันเจ้า Khyber มันได้เข้าถึงแหล่งข้อมูลของเฮลิกซ์แล้วเรียบร้อยและยังก๊อปปี้ไฟล์อื่นๆทั้งหมดของเบนเทนิสันในคลังของช่างประปามาด้วยก่อนที่จะแอบออกจากฐานมาโดยที่จะไม่มีใครสังเกตเห็นเลยเราได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วไม่เหลือความลับใดของเบนเทนิสันที่เรายังไม่รู้อีกแก จงเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี Khyber พูดทิ้งท้าย ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนแหละครับ ก่อนที่เรื่องราวของ part นี้จะจบลงที่ตรงนี้นี่แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ Ben 10 Omniverse ใน part นี้เข้มข้นใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับ คือนิยามของหนึ่งในภาคเบนเทนที่ดีที่สุด ว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และเหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องเบนเทนภาค Omniverse มาเล่าแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และใครที่หลงมาดูครั้งแรก แล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กันด้วยแหละครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ